ช่วงหลังๆเนี่ยมันมันวิ่งแล้วมันเหนื่อยแล้วมัน พอส่งลูกไปแล้วมันยิงพลาดปกติเขาเป็นศูนย์หน้าที่แม่นใช่ไหมเอายิงพลาดผมก็
<laughs> อ๋อครับ
แอบสงสัยเราคิดหาวิธีแก้ไขเขาแต่ผมก็จะไม่นึกเห็นว่าเขาสูบบุหรี่ไง
อ่า
ผมก็อ๋อสาเหตุนี้แน่นอน
อ่าคือฟันธงว่าเป็น
อ่า บุหรี่แน่นอน
บุรีแน่นอนอ่าครับ
บุหรี่แน่นอนใช่แล้วก็ผมก็เลย เห็นเขาหอบอ่ะเขาหอบบอกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยบอกมันเหนื่อยมันเอาไม่อยู่
คือคือพอวิ่งก็เหนื่อยเหนื่อยอ๋อครับ
มันเหนื่อยอ่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยเร็วมันเหนื่อยเร็วแล้วต้องแบบเปลี่ยนเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกเฮ้ยเลิกบุหรี่ดิ เออ
<laughs>
เสียหายเสียหายบอกเสียหายทีมอะไรเงี้ยบอกเลิกบุหรี่สิอะไรเขาบอกเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นผมไม่รู้หรอกไม่เป็นเราไม่รู้หรอก
อ่าเสียหายเลย อ๋อคือถ้าไม่เป็นไม่เป็นตัวเราอ๋อไม่รู้อ๋อ
ไม่เป็นเขาไม่รู้หรอกมันไม่ได้เลิกง่ายๆอ่าผมบอก
อืม
เลิกบุหรี่จะไปยากอะไรก็เราไม่ติดเนาะ
อ่าแต่แต่ตอนนั้นบังดูหรือยัง
ยังไม่ดูดยังไม่ดูด
ยังแต่บอกว่ามันเลิกไม่ยากหรอกอ่า <laughs> ครับครับ
ไม่ยากหรอกแหมมันจะไปยากอะไรใช่ไหม อ่าผมก็ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะติดให้ดู
นี
นี่เป็น่ไงท้าทายจะติดให้ดูจะติดให้ดู
ท้าทาย
พอนั่นเสร็จปุ๊บก็เลยลองลองลองขอสูบก่อนขอขอคนที่เขาสูบสูบ
อ่า อ่า
สูบโอ้โหสูบปึ๊ดแรกนี่วิ่งเลย เพราะเราคนออกกำลังกายนะ
อืม
การออกกำลังกายมัน anti อยู่แล้วนะมัน anti ของพวกนี้อยู่แล้ว
คือคือคือของมันนี่มันไม่เอาอยู่แล้วอ๋อครับครับครับ
มันไม่เอาอยู่แล้วออกกำลังกายมันจะวิ่งเลยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าด้วยคำปฏิญาณเนี่ย
อืม
เราตั้งใจเราความตั้งใจ จะทำให้เขาเลิกบุหรี่